สวัสดีครับ วันนี้ป่าจุนซื่อดือจุนก็จะพาไปพบกับคู่เด็ดระหว่างเชลซีพบกับแมนซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลา 23:30 น.เชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนซิตี้โดยเจ้าบ้านเชลซีผลงานของพวกเขานั้นต้องบอกว่าเพิ่งจะบุกเอาชนะสเปอร์ไป 4-1 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนแมนซิตี้ผลงานของพวกเขานั้นต้องบอกว่าเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะยังบอยไป 3-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับมองว่าเกมนี้แมนซิตี้ยังดูมีภาษีในการเก็บชัยมากกว่าพอสมควรป่าจุนซื่อจุนฟันธงโมเลเชียแมนซิตี้มีโอกาสชนะมากกว่าครับ
สวัสดีครับวันนี้เฮียช้างตกมันจะพาไปพบคู่เด็ดระหว่างลิเวอร์พูลพบเบรนท์ฟอร์ดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลา 3 ทุ่ม ลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดโดยเจ้าบ้านลิเวอร์พูลผลงานของเขายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี 5 นัดหลังสุดเป็นการชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 เกมด้วยกันส่วนทางฝั่งทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดผลงานของเขายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเช่นเดียวกัน 5 นัดหลังสุดเป็นการชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ไป 1 เกมด้วยกันมองดูแล้วเกมนี้สูสีครับแต่เทไปทางเจ้าบ้านมากกว่าเฮียช้างตกมันฟันธงลิเวอร์พูลมีเฮแน่นอนจัดไป ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝาก account ดีๆคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ